สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่สวนที่ตัวเศษเท่ากันนะคะเมื่อนักเรียนเรียนจบนักเรียนจะมีการบ้านอยู่ในหน้า 148- ถึง1น9นะคะไปดูวิดีโอกันเลยค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับคุณครูฟ้าแล้วนะคะวันนี้คุณครูฟ้ามีพิซซ่าค่ะมีพิซซ่าสองถาดนะคะแต่ละถาดมีขนาดเท่ากันแบบนี้ค่ะ แต่ว่าตอนที่ซื้อมานะคะยังไม่ได้บอกให้เขาตัดนะคะเดี๋ยวครูฟ้าจะมาแบ่งพิซซ่าเองนะคะโดยถาดแรกค่ะครูฟ้าจะแบ่งเป็น4ชิ้นเท่าๆกาันแต่อีกถาดหนึ่งนะคะจะแบ่งเป็น2ชิ้นเท่าๆกาันนักเรียนคิดว่าพิซซ่าแต่ละชิ้นในถาดใดามีขนาดใหญ่กว่าคะอ่า วันนี้นะคะเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันค่ะโดยที่ตัวเศษน้อยกว่าหรือเ,เท่ากับตัวส่วนนะคะเรากลับมาดูที่สถานการณ์ของเราเลยครูฟ้ามีพิซซ่า1ถาดแบ่งเป็น4ชิ้นเท่าๆกาันใครบอกครูฟ้าได้บ้างว่าแต่ละชิ้นคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่คะเก่งมากเลยค่ะ แต่ละชิ้นคิดเป็นเศษ1ส่วน4ของถาดค่ะเแล้วถาดที่2ครูฟ้าอยากแบ่งเป็น2ชิ้นเท่าๆกันแบบนี้แต่ละชิ้นจะคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่คะใช่แล้วค่ะแต่ละชิ้นก็จะคิดเป็นเศษ1-2ส่วน2ของถาดค่ะเอคำถามของครูฟ้าคืออยากให้นักเรียนช่วยคุณครูฟ้า เปรียบเทียบพิซซาเศษ1ส่วน4ี่ของถาดกับพิซซาเศษ1ส่วน2ของถาดได้ไหมคะเรามาช่วยกันนะคะามาดูกันเลยพิซซาเศษ1ส่วน4ของถาดนะคะกอันนี้ก็คือเศษ1ส่วนสก็คือมี1ชิ้นนะคะจากทั้งหมด4ชิ้นนะคะก็เป็นเศษ1ส่วน4ของถาดนะคะและพิซซาเศษ1ส่วน2ของถาดก็คือลักษณะแบบนี้นะคะใครบอกได้บ้างว่า พิซซาเศษหนึ่งส่วนสี่ของถาดมากกว่าหรือน้อยกว่าพิซซาเศษหนึ่งส่วนสองของถาดคะเก่งมากเลยค่ะน้อยกว่าใช่ไหมคะทำไมเอ่ยใช่แล้วก็ดูที่ขนาดของชิ้นสิคะใช่ไหมคะขนาดของชิ้นตรงนี้เราแบ่งเป็น4ส่วนใช่ไหมคะแต่ละชิ้นก็จะเล็กกว่าที่เราแบ่งเป็น2ส่วนค่ะเพราะฉะนั้นพิซซาเศษหนึ่งส่วนสี่ของถาดจึงน้อยกว่า พิซซาเศษ1ส่วน2ของถาดค่ะเราเขียนเป็นประโยคทางคณิตศาสตร์ได้ยังไงคะใช่แล้วค่ะนั่นคือเศษ1ส่วน4น้อยกว่าเศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะตอนนี้เราได้แล้วนะคะว่าเศษ1ส่วน4น้อยกว่าเศษ1ส่วน2ใช่ไหมคะเราจะพูดได้อีกแบบหนึ่งไหมคะว่าเศษ1ส่วน2มากกว่าเศษ1ส่วน4นั่นเองค่ะ ค่ะเรามาดูสถานการณ์ถัดไปนะคะสถานการณ์นี้ครูฟ้ามีพิซซ่า2ถาดแต่ละถาดมีขนาดเท่ากันค่ะแต่คราวนี้ถาดที่1ครูฟ้าจะแบ่งเป็น4ชิ้นเท่าๆกันแต่ถาดที่2จะแบ่งเป็น8ชิ้นเท่าๆกันค่ะเอใครบอกครูฟ้าได้บ้างคะว่าพิซซ่าถาดที่1แต่ละชิ้นคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ใช่แล้วค่ะถาดที่1 ะะแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆ่ากันนะคะแต่ละส่วนจึงคิดเป็นเท่าไหร่คะเศษ1ส่วน4ี่ของถาดค่ะและถาดที่2นะคะถาดที่2แบ่งเป็น8ส่วนเท่าๆกันค่ะแต่ละส่วนจึงคิดเป็นเท่าไหร่คะใช่แล้วค่ะแต่ละส่วนจึงคิดเป็นเศษ1ส่วน8ของถาดค่ะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าพิซซ่าเศษหนึ่งส่วนสี่ของถาดจะมากกว่าหรือน้อยกว่าพิซซ่าเศษหนึ่งส่วนแปดของถาดคะใช่แล้วคะ่ะพิซซ่าเศษหนึ่งส่วนสี่ของถาดนะคะจะมากกว่าพิซซ่าเศษหนึ่งส่วนแปดของถาดคะ่ะหรือเราจะเขียนเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่มากกว่าเศษหนึ่งส่วนแปดนั่นเองคะ่ะ หรือเราจะพูดอีกแบบหนึ่งว่าเศษ1ส่วน8น้อยกว่าเศษ1นส่วน4นั่นเองค่ะเรามาพิจารณากันนะคะพิซซ่าถาดที่1นะคะแบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันนะคะพิซซ่า1ชิ้นในถาดที่1นะคะจะคิดเป็นเศษ1นส่วนสของถาดใช่ไหมคะ พิซซ่าถาดที่2นะคะแบ่งเป็น2ส,ส่วนเท่าๆกาันพิซซา1ชิ้นในถาดที่2จะคิดเป็นเศษ1ส่วน2ของถาดใช่ไหมคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าพิซซา1ถาดขนาดเท่ากาัน1ส่วนจาก4ส,ส่วนเท่าๆกันจะเป็นยังไงคะเล็กกว่า1ส่วนจาก2ส่วนที่เท่าๆกันนั่นเองคะ่ะแล้วเรามาดูนะคะ ตัวอย่างถัดไปอ่ะอันนี้เราก็ทำกันมาแล้วนะคะพิซซาถาดที่1มี4ชิ้นแบ่งเป็น4ชิ้นเท่าๆกันนะคะพิซซาถาดที่2แบ่งเป็น8ชิ้นเท่าๆกันแล้วเรามาดูค่ะพิซซา1ชิ้นในถาดที่1คิดเป็นเท่าไหร่คะคิดเป็นเศษ1ส่วน4ี่ของถาดและพิซซา1ชิ้นในถาดที่2นะคะคิดเป็นเท่าไหร่คะคิดเป็นเศษ1ส่วน8ของถาดใช่แล้วค่ะทีนี้เรามาดูว่าพิซซาแต่ละชิ้นเนี่ย ชิ้นไหนขนาดใหญ่กว่าคะใช่แล้วคะ่ะพิซซ่าในถาดที่1นนะคะมีขนาดใหญ่กว่านะคะหรือเราจะพูดได้ว่า1ส่วนจาก4ส่วนที่เท่ากันนะคะจะมีขนาดใหญ่กว่า1ส่วนจาก8ส่วนที่เท่ากันคะ่ะเรามาดูสถานการณ์ถัดไปนะคะสถานการณ์นี้ คุณครูฟ้าก็มีพิซซา2ถาดเช่นกันนะคะถาดที่1แบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกาันถาดที่2แบ่งเป็น8ส่วนเท่าๆกาันเอครูฟ้าอยากทราบว่าพิซซาเศษสส,ส่วน4ของถาดกับพิซซาเศษสส,ส่วน8ของถาดอันไหนมากกว่ากันคะนักเรียนเก่งมากเลยค่ะนั่นก็คือดูจากภาพใช่ไหมคะนั่นคือเศษสส,ส่วน4มากกว่าเศษสส,ส่วน8นั่นเองค่ะ หรือเราจะพูดได้อีกอย่างหนึง่งยังไงนะคะใช่แล้วค่ะเราจะพูดได้ว่าเศษ2อส่วนแน้อยกว่าเศษ2อส่วนสนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาลองทําแบบฝึกหัดข้อนี้ดูนะคะเปรียบเทียบเศษสองส่วนสกับเศษสองส่วนหนะคะเริ่มแรกเลยครูฟักก็จะมีแถบกระดาษนะคะขนาด1หน่วยเท่ากาันสแถบแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะเปรียบเทียบเศษสองส่วนสามกับเศษสองส่วนห้าเราจะต้องทำยังไงคะใช่แล้วค่ะเราก็จะระบายสีลงไปในแถบกระดาษใช่ไหมคะแถบกระดาษแต่ละแถบเนี่ยเราจะแบ่งเป็นกี่ส่วนดีคะนักเรียนอ๋อใช่แล้วค่ะแถบหนึ่งเราจะต้องแบ่งเป็นเท่าไหร่คะสามส่วนเท่าๆกาันเพราะเราต้องการที่จะแสดงเศษสองส่วนสามใช่ไหมคะ และอีกแถบหนึง่งเราจะต้องการแสดงเศษ2อส่วน5ตัวส่วนเป็น5เราก็จะต้องแบ่งเป็น5ส่วนที่เท่าๆกันแบบนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเราจะแสดงเศษ2อส่วน3เราก็จะต้องระบายสีเท่าไหร่คะใช่แล้วค่ะเราจะต้องระบายสี2ส่วนจาก3ส่วนที่เท่าๆกันและอีกจํานวนหนึ่งคือเศษ2อส่วน5เราจะต้องระบายสีเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะเราก็จะต้องระบายสีสองส่วนจาก5ส่วนที่เท่าเท่ากันเช่นกันค่ะที่นี้ใครบอกครูฟ้าได้บ้างว่าเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนใดน้อยกว่าคะอืมทำยังไงเอ่ยอ๋อแก้วตาบอกว่าพิจารณาส่วนที่ระบายสีในแถบกระดาษท,ทั้งสองใช่แล้วค่ะพิจารณายังไงคะ ใช่แล้วพิจารณาแล้วเราก็จะพบว่าอะไรคะเราก็จะพบว่าเศษ2ส่วน3มากกว่าเศษ2ส่วน5ใช่ไหมคะเก่งมากเลยคะ่ะแก้วตาเราเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้ยังไงคะใช่แล้วก็คือเศษ2 3ส่วน3มากกว่าเศษ2ส่วน5คะ่ะนักเรียนคะเราจะเปรียบเทียบเศษ2ส่วน3กับเศษ2ส่วน5ได้แบบอื่นอีกไหมคะ,ะใครบอกได้บ้างอ๋อ ใบบัวนั่นเองใบบัวบอกว่าอะไรคะใบบัวบอกว,ว่าแถบเศษส่วนนะคะเป็นหหน่วยเท่ากันนะคะทั้ง2แถบนะคะทีนี้เราดู2ส่วนจาก3ส่วนนี่คือ2ส่วนจาก3ส่วนนะคะเราเราจะสังเกตว่าเศษ2ส่วน3คือเราต้องแบ่งหหน่วยเป็น3ส่วนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแต่ละส่วนจะเป็นยังไงคะก็จะใหญ่กว่าการที่เราแบ่งหหน่วยเป็น5ส่วนใช่ไหมคะ ดังนั้น2ส่วนจาก3ส่วนก็เลยมากกว่า2ส่วนจาก5ส่วนนั่นเองค่ะเก่งมากเลยค่ะใบบัวเราก็จะได้ว่าเศษ2ส่วน3มากกว่าเศษ2ส่วน5หรือเราเขียนได้แบบนี้นะคะเอเราจะพูดได้อีกแบบนึ่งไหมคะใช่แล้วค่ะเราก็จะพูดได้ว่าเศษ2ส่วน5้น้อยกว่าเศษ2ส่วน3หรือเราจะเขียนได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราลองมาเปรียบเทียบเศษส่วนเศษ3ส่วน5กับเศษ3ส่วน4ค่ะเศษส่วนทั้งสองจำนวนนะคะมีตัวเศษเหมือนกันก็คือ3ใช่ไหมคะแต่เศษส่วนจำนวนแรกมีตัวส่วนเป็น5เสเศษส่วนจำนวนที่2มีตัวส่วนเป็น4ใช่ไหมคะนักเรียนเพราะฉะนั้นแถบห่งหน่วยของเราก็จะต้องแบ่งเป็น5ส่วนเท่าๆกัน1แถบและ4ส่วนเท่าๆกัน1แถบค่ะ เอแล้วแถบแรกจะแสดงเศษส่วนอะไรได้นะคะใครบอกครูฟ้าแถบแรกแบ่งเป็น5ส่วนเท่าๆกันก็จะต้องแสดงอะไรคะแสดงเศษ3ส่วน5้ใช่ไหมคะแสดงยังไงคะใช้แล้วระบายสีป3ส่วนจาก5ส่วนที่เท่าๆกันคะ่ะแถบที่2แบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกันเราจะแสดงเศษส่วนใดคะใช่แล้วคะ่ะเราจะแสดงเศษ3ส่วนสนั่นเองนะคะแสดงยังไงคะ เราก็ระบายสีไป3ส่วนจาก4ส่วนที่เท่าๆกันค่ะในการเปรียบเทียบเศษส่วนทั้ง2องจำนวนนี้เราจะทํำยังไงคะอ๋อขุณกลับมาแล้วคุณบอกว่าอะไรคะคุณบอกว่าพิจารณานะ ส่วนที่ระบายสีในแถบกระดาษทั้งสองอใช่แล้วคะ่ะขุนเก่งมากเลยนี่เห็นไหมคะว่าส่วนที่ระบายสีเหลืองนะคะจะน้อยกว่าหรือว่าจะสั้นกว่าส่วนที่ระบายสีเขียวนะคะหรือเราพูดได้ว่าเศษสามส่วนห้น้อยกว่าเศษสามส่วนสี่ค่ะเราเขียนแบบนี้ได้นะคะเศษสามส่วนห้น้อยกว่าเศษสามส่วนสี่ค่ะ หรือเราจะพูดอีกแบบหนึ่งได้ว่าเศษ3มส่วน4มากกว่าเศษ3ส่วน5ค่ะเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้เศษ3มส่วน4มากกว่าเศษ3ส่วน5แบบนี้ค่ะนักเรียนมาสังเกตกันอีกสักหนึ่งข้อนะคะข้อนี้เศษ3ส่วน5กับเศษสส่วน4ค่ะเราทราบมาแล้วเนาะว่าเศษสส่วน5้น้อยกว่าเศษสส่วน4ใช่ไหมคะเรามาพิจารณาการมีอะไรเหมือนกันนะ ใช่แล้วตัวเศษเหมือนกันก็คือตัวเศษเป็น3เหมือนกันนะคะแล้วตัวส่วนล่ะคะใช่แล้วคะ่ะตัวส่วนเนี่ยหจะมากกว่า4แต่เศษสามส่วนหน้อยกว่าเศษสาส่วนสใช่ไหมคะเพราะอะไรเอ่ยเพราะว่านักเรียนดูจากภาพเศษสาส่วนหเรามี1ห,หน่วยเราแบ่งเป็น5ส่วนเท่าๆกันนะคะสส่วนใน5ส่วน ก็จะน้อยกว่า3ส่วนใน4ส่วนนั่นเองค่ะดังนั้นเราสรุปได้แบบนี้นะคะว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันให้ดูที่ตัวส่วนค่ะถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นจะน้อยกว่าค่ะข้อถัดไปนะคะข้อนี้คุณครูอยากให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องว่างค่ะ เศษ7ส่วน12มากกว่าหรือน้อยกว่าเศษ7ส่วน15ค่คะคุณครูให้เวลานักเรียนสักครู่หนึ่งนะคะนักเรียนคะนักเรียนบางคนอาจใช้การนึกภาพนะคะว่าเรามีแถบหหน่วยเท่ากันแถบแรกอาจแบ่งเป็น12ส่วนเท่าๆกันและแถบที่2แบ่งเป็น15ส่วนเท่าๆกันแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น7ส่วนใน12ส่วนนะคะเป็นยังไงคะก็จะมากกว่า7ส่วนใน15ส่วนแบบนี้นะคะหรือใครบอกคุณครูได้คะอ,อ๋อใช่ค่ะแก้วตาบอกคุณครูว่าตัวเศษเป็น7เท่ากันนะคะเราก็พิจารณาตัวส่วนนะตัวส่วน12น้อยกว่า15ดังนั้นเศษ7ส่วน12จึงมากกว่าเศษ7ส่วน15ค่ะ ข้อถัดไปค่ะข้อนี้ให้เปรียบเทียบเศษ9ส่วน12กับเศษ9ส่วน9ค่ะคุณครูจะให้เวลานักเรียนคิดสักครู่หนึ่งนะคะนักเรียนลองพิจารณาน,นะคะอมสินอมสินเตรียมที่จะมาบอกเพื่อนๆแล้วนะคะว่าดูสิ ตัวเศษเป็น9เหมือนกันนะคะแล้วเราดูตัวส่วนตัวส่วน12มากกว่า9ดังนั้นเศษ9ส่วน12จึงน้อยกว่าเศษ9ส่วน9ค่ะนักเรียนเห็นไหมคะว่าเศษ9ส่วน9จริงๆแล้วถ้าเราลองนึกภาพตามเนี่ยเรามี1ห,หน่วยแบ่งเป็น9ส่วนเราระบายสีกี่ส่วนคะ9ส่วนเลยนั่นคือเราระบายสี เต็ม1หน่วยเลยถูกไหมคะแต่ในขนาดเดียวกันถ้าเรามี1หน่วยเท่ากันแต่ว่าเราแบ่งเป็น12ส่วนเราระบายสีแค่9ส่วนยังไม่ถึง1หน่วยใช่ไหมคะก็จะพบว่าเศษ9ส่วน9มากกว่าเศษ9ส่วน12นั่นเองคะ่ะนี่ไงใบบัวเขาก็พิจารณาแบบเมื่อสักครู่นี้เลยเขาบอกว่าเศษ9กส่วนเเท่ากับ1แต่ เศษส่วน12น้อยกว่า1เรามาดูภาพพร้อมกันค่ะเศษ9ส่วน9คือแถบไหนคะแถบล่างนะคะเพราะว่าแถบล่างแบ่งเป็น9ส่วนใช่ไหมคะเราจะแสดงเศษ9ส่วน9ที่แถบล่างแต่ข้างบนจะแสดงเศษ9ส่วน12ใช่ไหมคะเรามาดูกันค่ะเศษ9กส่วน12ก็คือ9ส่วนจาก12ส่วนแต่เศษ9กส่วน9ก็คือ9ส่วนจาก9ส่วนหรือ1หน่วย นั่นคือที่ใบบัวพูดนะคะใบบัวบอกว่าเศษ9ส่วน9เท่ากับ1แต่เศษ9ส่วน12น้อยกว่า1นนั่นเองดังนั้นเศษ9ส่วน9จึงมากกว่าเศษ9ส่วน12ค่ะนักเรียนเก่งมากเลยนะคะคุณครูฟ้ายังมีโจทย์ที่จะท้าทายนักเรียนอีก2ข้อนะคะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่างนะคะนักเรียนพิจารณานะคะว่า จากโจทย์นี้ค่ะเศษ5ส่วนจำนวนใดไม่รู้นะคะมากกว่าเศษ5ส่วน9คุณครูให้เวลานักเรียนสักครู่หนึ่งนะคะเอนักเรียนเห็นไหมคะว่าตัวเศษเป็น5เหมือนกันทีเนี้จำนวนที่เราจะต้องมาเติมตรงนี้จะเป็นจำนวนใดคะที่ทำให้เศษ5ส่วนจำนวนใดไม่รู้มากกว่าเศษ5ส่วน9ใช่แล้วค่ะดังนั้น เมื่อตัวเศษเป็น5เท่ากาันตัวส่วนที่จะนำมาเติมตรงนี้และทําให้มากกว่าเศษ5ส่วน9ก็คือตัวส่วนนั้นจะต้องน้อยกว่า9นั่นเองค่ะมีจำนวนใดบ้างนะคะอาจจะเป็น5ก็ได้นะคะเช่นเศษ 5. 5ส่วน5มากกว่าเศษ5ส่วน9จริงไหมคะนักเรียนนักเรียนลองคิดภาพตามนะคะ มี1ห,หน่วยเท่ากันเราแบ่งเป็น5ส่วนนะคะและระบายสีไป5ส่วนดังนั้นก็คือระบายสีเต็มหน่วยเลยแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราแสดงเศษ5ส่วน9นั่นคือ1ห,หน่วยที่เท่ากันแบ่งเป็น9ส่วนนะคะระบายสีไป5ส่วนยังไม่เต็ม1ห,หน่วยเลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเศษ5ส่วน5มากกว่าเศษ5ส่วน9ค่ะ แต่จำนวนที่เรามาเติมตรงนี้นะคะจะเป็นจำนวนอื่นๆอีกก็ได้นะคะที่น้อยกว่า9เช่นอะไรบ้างคะ8ก็ได้7 6 5 4 3 2 1นะคะได้หมดเลยค่ะถัดไปนะคะข้อถัดไปอะลองดูข้อนี้ดูบ้างนะคะเศษ4ส่วนจำนวนใดก็ไม่รู้นะคะ<ม>น้อยกว่าเศษ4ส่วน8ค่ะ<ม>คุณครูจะให้เวลานักเรียนคิดสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะพิจารณาเหมือนเดิมนะคะตัวเศษเท่ากันนะคะก็คือ4นะคะทีนี้เศษส่วนนี้4ส่วนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจะต้องน้อยกว่าเศษ4ส่วน8ดังนั้นตัวส่วนที่มาเติมตรงนี้จะเป็นยังไงคะเมื่อเทียบกับ8แน่นอนค่ะก็จะต้องมากกว่า8นั่นเองค่ะดังนั้นเราก็จะเติมจำนวนอะไรก็ได้นะคะที่มากกว่า8 เช่น12ก็ได้นะคะและหรือจะเป็นจำนวนอื่นๆก็ได้นะคะที่มากกว่า8ค่ะอาจจะเป็น9เป็น10เป็น1112หรืออื่นๆเลยได้หมดเลยนะคะก็คุณครูฟ้าหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันนะคะเดี๋ยวเราลองมาสรุปพร้อมกันนะคะว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนะคะ ดูจากตัวอย่างนี้นะคะเศษ3ส่วน5กับเศษ3ส่วน4นักเรียนจะเห็นว่า3ส่วนจาก4ส่วนเนี่ยเขาจะมากกว่า3ส่วนจาก5ส่วนเห็นไหมคะเพราะนั่นคือมีตัวเศษเป็น3เท่ากันนะคะแล้วตัวส่วน5มากกว่า4ดังนั้นเศษ3ส่วน5จึงน้อยกว่าเศษ3ส่วน4ค่ะ ในการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะที่ตัวเศษเท่ากันให้พิจารณาตัวส่วนค่ะถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมากกว่าเศษส่วนนั้นจะน้อยกว่าค่ะนักเรียนค่ะวันนี้นะคะคุณครูฟ้าก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันนะคะอย่าลืมฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ